ในคลิปนี้นะคะจะเป็นไอเดียการตกแต่งปลายขากางเกงยีนนะคะ อันนี้ก็เป็นงานของลูกค้าค่ะที่เขาเอามาทำนะคะ อันนี้คืออันทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหนึ่งข้าง เดี๋ยวให้ดูก่อน อันนี้คือในส่วนของปลายขาด้านนอกนะคะ แล้วก็มีขนนกค่ะตกแต่งอยู่ด้านบน แล้วก็อันนี้คือด้านในค่ะ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวอันจะเย็บให้ดูนะคะ อันนี้ค่ะเป็นงานที่อันนะได้แก้ให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะ ลูกค้าก็ได้เอาไปแก้ที่อื่นมานะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ นะคะนี่เดี๋ยวอันให้ดูความแตกต่างกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอันจะแนะนำวิธีการเย็บในแบบของอันนะคะ เอาที่แบบว่า ให้มันได้แบบนี้ค่ะ มันจะมีความเรียบๆนะคะแล้วก็ไม่เป็นปมก้อนๆด้วยเดี๋ยวลองเปรียบเทียบกันนะคะ ระหว่างตัวที่ไปแก้มาก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็อันนี้ที่อันแก้ล่าสุด อันนี้ค่ะคือด้านในเห็นไหมคะ แค่มองจากในภาพน่าจะเห็นชัดแล้วว่ามันจะเป็นปมนะคะ ก้อนๆแข็งๆแบบนี้นะคะหนาๆใส่แล้วก็จะไม่สบายตัวนะคะ นี่นะคะ ส่วนไอ้ที่อันได้ทำมาเนี่ยค่ะ ก็ไม่เป็นปมละ นี่เนาะแล้วก็อันนี้ค่ะ คือส่วนของริมนะคะเห็นไหม ริมก็คือจะเห็นชัดเลยว่ามันจะมีความหนาของตรงบริเวณนี้ แต่ที่เราค่ะได้ทำใหม่มันก็ไม่เป็นละเห็นไหมคะ แล้วก็ ด้านนอกสุดนะคะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวอันนะคะจะทำให้ดู วิธีการก็คือ อันนี้คือปลายขาที่ยังไม่ได้ทำนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ ก่อนอื่นค่ะ ให้เราดูก่อนว่าส่วนไหนที่มันจะเป็นปมก้อนๆแข็งๆ อย่างเช่นพวกตะเข็บนะคะ ที่มันถูกพับทบมาแบบนี้ ให้เราคันเลาะออกก่อน พอเลาะออกมาค่ะ ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ลองดูค่ะว่าจุดพับเนี่ยค่ะ มันอยู่ตรงบริเวณไหน อันนี้มันก็คือเป็นบริเวณนี้เนาะเนี่ยค่ะ จุดที่เราจะพับ ให้เราค่ะวัดจากไอ้จุดรอยพับของเดิมเนี่ยตรงเนี้ย เห็นขาวๆอยู่ตรงนี้ไหม รอยพับมันก็คือตรงเนี้ยง่ายๆก็คือของเดิมมันถูกพับมาแบบนี้ใช่ไหม มันก็คือเป็นตำแหน่งตรงนี้ที่อันขีดไว้เส้นเหลือง ตรงนี้ ก็คือให้เราค่ะตัดลงไปนะคะ จากตรงนี้วัดลงไปค่ะสัก ครึ่งเซนนะคะ จากไอ้เส้นเหลืองเนี้ยแล้วต่อจากนั้นค่ะก็ตัดริมนะคะ ริมตะเข็บออกเลย นี่ค่ะ เหตุผลก็คือมันจะช่วยทำให้บริเวณตะเข็บ ของขอบตรงนี้ค่ะ มันจะได้ไม่หนาเกินไป เพราะต้องอย่าลืมว่าเดี๋ยวเราค่ะจะต้องแทรกขนนกนะคะ เข้าไปด้วย นี่ค่ะ ริมตรงนี้ก็จะไม่หนามากแล้ว นี่นะคะ ทั้งสองฝั่งค่ะทำเหมือนกัน อันนี้ก็หนาเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เหมือนเดิม ตัดค่ะ ตัดตะเข็บตรงนี้ออก ช่วยลด ความหนาของตะเข็บด้านข้าง ถ้าหากว่าพอตัดแล้วอะค่ะ ส่วนของตะเข็บอะ มันอาจจะถ้า เขาเย็บมามันไม่ได้แน่นค่ะ มันอาจจะมีความแบบถ้าเกิดมันจะลุ่ยเนี่ยก็เดินเส้นเย็บ ขึ้นไปก่อนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มีผลอะไรก็ไม่ต้องค่ะ แล้วก็พับมันลงมา เนี่ยจะถ้าเกิดว่าพอเราทำเองอะแล้วเราเอามือจับ เราจะรู้ได้ว่าตรงนี้ค่ะ มันก็คือจะบางลงเนาะ ต่อจากนั้นก็เดินเส้นเย็บเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ พอหลังจากที่เราค่ะเตรียมการทำขอบ เรียบร้อยแล้ว ต่อจากนั้นค่ะก็เอา ขนนกนะคะ มาวางเลย ก็คือมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะ ปลายขามันจะถูกพับทบขึ้นแบบนี้ นะคะ แล้วก็ไอ้ขนนกเนี่ย มันจะอยู่ ประมาณอย่างนี้ค่ะ เนี่ยมันจะถูกสอดเข้าไปแบบนี้ ในขอบอะ มันจะถูกสอดเข้าไปในขอบแบบนี้นะคะ นี่ แต่ก่อนที่เราจะไปเดินเส้นเย็บแบบครอบ ให้เอาเนี้ยค่ะ มันเข้าไปข้างในเนี่ย ให้เรานะคะ เอา ขนนกอะ จับแบบนี้ เนี่ยค่ะ ขนนกตรงบริเวณริมขอบสีดำเนี่ยค่ะ มันจะอยู่ในส่วนของริมขอบของริมผ้าตรงนี้พอดีเลย นี่นะคะ ให้เรายึดไอ้ขอบสีดำตรงเนี้ย อยู่ริมผ้าบนสุดตรงนี้พอดี ก็วางไปแบบนี้นะคะ แล้วก็เดินเส้นเย็บก่อนหนึ่งรอบ เพื่อล็อกไอ้ขนนกนะคะ มันจะได้ติดกับขอบก่อน พอเย็บเสร็จนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ ขนนกก็คือจะติดไอ้ริมขอบของปลายขากางเกงแล้วเนาะ ต่อจากนั้นค่ะให้เรานะคะ พับทบขึ้นแบบนี้ค่ะ พับทบแบบนี้นะคะ ให้ริมมันนะคะอยู่ด้านล่างที่สุด แบบนี้นะคะ ดันมันลงมา มันจะได้แบบนี้ นี่นะคะ แล้วก็ต่อจากนั้นค่ะ เราก็จะเดินเส้นเย็บจากข้างในนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ จะได้แบบนี้ อันนี้คือส่วนของด้านนอกนะคะ มีขนนกค่ะ แล้วก็อันนี้คือส่วนของด้านในค่ะ ขั้นตอนก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ ลองไปปรับใช้กันดูค่ะ